Brand Think Podcasts. A good taste makes good vibes.
Localry รากเหง้าเล่าอนาคต สวัสดีครับ หน่อไม้คลินถนอมกิติครับ พบกับ Localry รากเหง้าเล่าอนาคต รายการที่จะพาไปทำความรู้จักกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่รอบตัวคุณ สวัสดีช่วงสิ้นเดือน เงินเดือนออกกันหรือยังครับ แต่ไหนๆเป็นช่วงนี้ทั้งทีผมเลยมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน เพราะในความเป็นจริงก็คือภาษาอังกฤษของคำว่าเงินเดือนอย่าง salary มีรากศัพท์เดียวกันกับคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือครับ เพราะเมื่อครั้งอดีตมนุษย์เราเนี่ยเคยรับค่าจ้างเป็นเกลือจริงๆ และจากรอยทางประวัติศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยแหละ จึงเป็นที่มาของคำว่า salary ในที่สุด เรามาลองมองผ่านแว่นของภาษาศาสตร์กันก่อน คือเจ้าคำภาษาอังกฤษว่า salary ที่แปลว่าเงินเดือน หรือ salaire ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย ที่จริงมันมีรากศัพท์มาจากภาษาลาติน มาจากคำว่า sal ซึ่งเป็นรากศัพท์เดียวกันกับคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือนั่นเอง และถ้าลองมองโดยแว่นของประวัติศาสตร์เพิ่มเติม เราจะเจอที่มาที่ลงลึกและเชื่อมโยงไปกว่านั้นอีก คือครั้งหนึ่งลูกจ้างชาวโรมัน หรือที่เราจะเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนผู้มาก่อนกาลเนี่ยนะครับ เคยรับเงินเดือนเป็นเกลือจริงๆมาแล้ว เพราะในสมัยโรมันจนไปถึงยุคกลาง เกลือเป็นสินค้าที่มีค่ามากๆ มากในระดับที่ถูกขนานนามว่าเป็นทองคำขาว เพราะด้วยความต้องการของเกลือที่สูงมากจากการเป็นวัตถุดิบหลักในการถนอมอาหาร มันทำให้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายโดยการซื้อผ่านร้านสะดวกซื้อในปัจจุบันนี้เนี่ยกลายเป็นของที่ทุกคนต่างใฝ่ฝันครอบครองในวันนั้น เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการถนอมและสร้างรสชาติอาหาร และทีนี้พอเกลือมีค่ามากๆแบบนั้น ผู้คนจึงใช้เกลือในการแลกเปลี่ยนและซื้อขายด้วย จนในยุคนั้นมีคำว่า salarium ปรากฏขึ้นมา ถึงไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนครับว่าคำนี้มาจากไหน แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่ก็สันนิษฐานว่าคำคำนี้หมายถึงเกลือที่จัดสรรหรือมอบให้แก่กองทัพทหาร หรือพูดให้ง่ายกว่านั้นครับ salarium หมายถึงค่าแรงที่ให้แก่ทหารรบ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ มีอีกข้อสันนิษฐานของภาษาศาสตร์เพิ่มเติมด้วยว่าคำว่า soldier ที่แปลว่าทหารเนี่ยก็มีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินว่า saldere ที่หมายถึงให้เป็นเกลือหรือ to give salt สังเกตเห็นไหมครับว่ารอยทางความเชื่อมโยงตรงนี้ ระหว่างเกลือกับบริบทรอบๆอย่างเงินเดือนหรือทหาร หลายนักวิชาการสืบค้นจากรากภาษาอังกฤษเป็นหลักเลย เพราะในความเป็นจริง เป็นภาษาที่วิวัฒนาการมาจากภาษากลุ่มเจอร์แมนิกตะวันตก หลังจากการรุกรานของแองโกลแซกซอนในเกาะอังกฤษในศตวรรษที่ 5 และ 6 และพอเกิดการพิชิตอังกฤษของชาวนอร์มันในปีคริสตศักราช 1066 ภาษาอังกฤษก็ได้รวมคำหลายคำที่มาจากภาษาละตินมาเกิดเป็นภาษาของตัวเองเพิ่มเข้าไปอีก อย่างเช่นคำว่า salarium ครับที่มีรากศัพท์มาจากคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง จนท้ายที่สุดก็พัฒนากลายมาเป็นคำว่า salary ที่หมายถึงเงินเดือนในปัจจุบันในที่สุด ถ้าลองจินตนาการตัวเองเป็นคนในยุคโรมันสมัยนั้น ผมว่าน้อยคนมากนะครับที่จะคิดว่าเกลือที่มีความสำคัญและมีค่ามากดั่งทอง จะกลายเป็นของที่หาได้ทั่วไปในทุกวันนี้ และมันช่างแตกต่างห่างไกลจากความหมายของคำว่าเงินเดือน ที่เป็นคำยิ่งใหญ่ของใครหลายๆคนเหลือเกิน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของสิ่งต่างๆ ที่บอกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสิ่งรอบๆตัวเราได้เป็นอย่างดี ซึ่งในอาทิตย์หน้าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังอีก กดติดตามรายการ Localry ไว้ได้เลย ยังมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งรอบตัว มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกแน่นอน ผมก็ขอให้ทุกคนได้เจอกับเงินเดือนที่เฝ้ารอเร็วๆ จะได้ไม่ต้องกัดก้อนเกลือกินกันอีกต่อไป เดินทางกลับไปในอดีต เพื่อเล่าอนาคตร่วมกันครับผม